เรียนรู้ เรื่องวิ ช่างคิดและช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
เรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช วันนี้ตั้มเอ๋ยเก็ตจะพาน้องๆไปพบกับผู้สร้างสมดุลของระบบนิเวศป่าชายเลน ที่จะช่วยให้พวกเราได้เรียนรู้เรื่องราวของวิทยาศาสตร์ชายหาดโคลนเลนที่น่าสนใจ ทั้งเรื่องของแรงเสียดทาน การกระจายน้ำหนัก รวมทั้งระบบนิเวศป่าชายเลน เขาไม่ใช่คนนะครับ แต่ว่าเป็นหอยหลอด ถ้าจะพูดถึงหอยหลอดในเชิงวิชาการก็ต้องไปคุยกับนักวิชาการท่านนี้ครับ
หอยหลอดเป็นหอยที่เราได้พบนะโดยทั่วไปตามปากแม่น้ำทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็มีหลายแห่งนะครับนอกจากจะมีที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วเนี่ยเรายังมีที่จังหวัดตราดก็มีนะครับเพชรบุรีก็มีนะครับในต่างประเทศเนี่ยมีทั้งประเทศออสเตรเลียประเทศอินโดนีเซียหรือประเทศอเมริกานะครับเหล่านี้ก็จะมีพื้นที่ที่อาจจะเรียกว่าเป็นดอนหอยหลอดได้ด้วยกันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยครับที่ดูว่าท่าทางจะมีเยอะกว่าที่อื่นเนี่ยก็มีเหตุผลหลายอย่างนะครับเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในเขตร้อน นะครับไอ้การเป็นเขตร้อนเนี่ยทำให้ สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการเจริญเติบโต มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับและที่สำคัญคือบริเวณดอนหอยหลอดที่สมุทรสงครามของเราเนี่ยครับ เป็นทางลงของปากแม่น้ำหลายๆแม่น้ำไหลลงมานะครับเพราะนั้นก็ทำให้มีการเอาแร่ธาตุสารอาหารจากแผ่นดินเนี่ยลงไปในทะเลเนี่ยค่อนข้างมากทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็มีสารอาหารที่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของหอยหลอดอย่างยิ่งในบริเวณนั้นครับก็ทำให้บริเวณนั้นเนี่ยเรามีพื้นที่ที่มีหอยหลอดเนี่ยอยู่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ทีเดียวนะก็ถือว่าอาจจะมากที่สุดในโลกก็ได้ครับ
ช่วงหน้าจะพาไปเรียนรู้ชีววิทยาชายหาดโคลนเลน จับหอยหลอดตัวเป็นๆมาศึกษากันเลย
ช่างคิด ชางสังเกต
จะไปดูหอยหลอดให้เห็นกันชัดๆ ต้องไปดูกันที่นี่ครับ ดอนหอยหลอด
โอ้
อ้าว แล้วน้ำแห้งอย่างนี้จะเห็นหอยได้ไงอะพี่ตั้มโกหกใช่ไหมเห็นยังไงอะคะ
เห็นจริงดิ
นี่คือผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่ที่มีความรู้เรื่องหอยหลอดเป็นอย่างดี ลุงวินัยนาคขันทอง
ไงอะคะเห็นยังไง
อ๋อเดี๋ยวน้ำมันลดอีกหน่อยไงเราก็ลงไปดูมัน
ฮะ
หรือเอาปูนขาวไปหยอดหอย
อ้าวแล้วมันไม่ลอยน้ำเหรอคะมันอยู่ในดินเหรอคะ
หอยหลอดมันไม่ลอยน้ำขึ้นมาให้จับกันง่ายๆหรอกนะครับ แต่จะฝังตัวตั้งเป็นแนวดิ่งอยู่ใต้พื้นทรายลึกประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร
อยากไปแล้วล่ะ ไปเลยก็ได้
และนี่คืออุปกรณ์สำคัญในการจับหอยหลอดครับ
แล้วปูนขาวมีไว้ทำอะไรอะคะเนี่ย
ปูนขาวมีไว้หยอดหอย
หยอดค่ะ
อ่าหอยมันกลัวปูนขาวถ้าคนลงไปไม่มีปูนขาวนะไม่ได้หอยหลอด
ลุงวินัยพาทั้งสามพี่น้องตั้มเอ๋ยเก็ตนั่งเรือออกไป เพราะดอนหอยหลอดจะเป็นที่ดอนที่อยู่ห่างจากชายฝั่งไปประมาณ ห้าสิบ เมตรถึง สอง กิโลเมตร ต้องลงเรือออกไปในทะเล จนไปถึงที่ดอนหอยหลอดจึงจะลงจากเรือมาจับหอยกันได้ล่ะครับ
Lion says, I am king and I reign.
นั่งเรือออกจากฝั่งมาจนถึงที่ดอนหอยหลอด คราวนี้คว้าอุปกรณ์คือถังปูนขาวพร้อมไม้จิ้ม ลงจากเรืออ่ะระวังล้ม โอ้โอ้อุ้ยเกือบไป เอาล่ะคราวนี้ก็ไปหาทำเลหยอดหอยหลอดกัน โอ้โห ชาวบ้านเขาก็มาจับหอยหลอดกันเพียบไปหมด คณะของเราก็เลยต้องออกมาห่างชาวบ้านเขาหน่อย จะได้ไม่รบกวนคนอื่นเขาทำมาหากินนะครับ ปูนขาวที่ถือกันมาเพื่อจะใช้หาหอยหลอดนั้น ที่จริงแล้วมีประโยชน์ในเชิงการเกษตรเป็นอย่างมาก เพราะใช้ปรับสภาพดินและน้ำที่เป็นกรดให้เป็นกลาง ช่วยปรุงแต่งและรักษาคุณสมบัติของดินและน้ำให้เหมาะสมแก่การเกษตร และการเลี้ยงสัตว์น้ำให้มีการเจริญเติบโตดี แต่ทั้งนี้ก็ต้องใช้ในปริมาณที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะครับ
ลุงลองลองหยอดให้ดูได้ไหมอะ
ได้แต่ต้องหาก่อน
อยากเห็นอ่ะเอาเราต้องหาเหรอ
มันต้องหารูมันก่อนว่ารูมันอยู่ตรงไหน นี่ครับ มันหายากเหมือนกัน
นี่นี่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะ
วิธีที่เราจะรู้ว่ารูหอยหลอดมันอยู่ที่ไหนนั้น ก็ต้องใช้มือกดหาลงไปบนพื้นทราย ถ้าถูกที่จะปรากฏมีฟองอากาศและเห็นรูหอย ทีนี้ก็เอาไม้จิ้มปูนขาวแหย่ลงไป หอยหลอดมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้จับ
อ๋อแล้ว ทำไมถึงต้องใช้ปูนขาวเท่านั้นนะคะ
ปูนขาวหรือแคลเซียมไฮดรอกไซด์มาจากการนำปูนร้อนหรือปูนเผามาพรมน้ำให้ชุ่ม มีฤทธิ์ก่อให้เกิดความระคายเคืองเฉพาะที่ เช่น เกิดอาการแพ้กัดกร่อนผิวหนัง ทางเดินหายใจ เยื่อบุตา และทางเดินอาหาร อ้าวไหนแก๊สเขาให้กดมือลงไปไม่ใช่ควักสายขึ้นมา ดูท่าทางแต่ละคนนี่จะไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้ต้องไปดูระดับ professional เขาทำเอาปูนขาวหยอดลงไป เอาละครับมาช่วยกันลุ้นนะครับว่าหอยหลอดมันจะขึ้นมาไหมขึ้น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 มาแล้วโอ้โหนี่แหละครับหอยหลอดโตเป็นๆเห็นกันจะจะ หอยหลอดจัดเป็นหอยสองฝาที่มีตัวอาศัยอยู่ในฝาที่ประกบทั้งสองข้างมีลักษณะคล้ายกับหลอดกาแฟกลมยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตรสีน้ำตาลอ่อนเมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตรตามปกติหอยมันจะเปิดฝาอยู่เรียบพื้นนะครับแล้วก็ยืดตัวยืดออกมาจับแพลงก์ต้อนเป็นอาหารหรือไม่ก็เคลื่อนที่ออกไปหาพื้นที่อยู่ใหม่ครับ มารู้จักกับวงจรชีวิตของหอยหลอดทั้งสี่ระยะนะครับระยะที่หนึ่งคือช่วงปฏิสนธิพัฒนาโดยไข่ของหอยหลอดจะถูกผสมมีการพัฒนาเจริญแบ่งตัวออกเป็นสองเซลล์ที่มีรูปร่างเหมือนกันจากนั้นจะเจริญเป็นตัวอ่อนมีรูปร่างคล้ายตัวดีเรียกว่าระยะ D shape ระยะที่สองเป็นระยะตัวอ่อนลูกหอยที่มีรูปร่างเหมือนตัวดีซึ่งได้สร้างเปลือกบางๆคลุมอวัยวะภายในแล้วจะเริ่มสร้างเปลือกส่วนที่เรียกว่าก้นหอย ระยะที่สามเป็นช่วงระยะลูกหอยตัวอ่อนหอยจะเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนเต็มวัยหลังจากนั้นจะทิ้งตัวตกลงยังพื้นสันดอนทราย ระยะที่สี่เป็นช่วงระยะเปลี่ยนรูปร่างช่วงนี้ลูกหอยหลอดที่ฝังตัวอยู่ในพื้นทรายจะพัฒนาอวัยวะภายในและเปลือกภายนอกให้เหมือนกับรูปร่างของพ่อแม่หอยหลอดและนี่คือวงจรชีวิตของหอยหลอด พอเห็นคุณลุงจับหอยหลอดได้เด็กๆก็นึกสนุกอยากจะจับบ้างแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็นนะสิครับมันต้องสังเกตวิธีการจับของคุณลุงกันให้ดีซะก่อนแล้วก็ค่อยคิดว่าเออถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงอ้าวจากนั้นก็ทดลองจับกันโลด ที่ดอนหอยหลอดนี้เป็นพื้นที่ที่มีหอยหลอดชุกชุมมากและมีทัศนียภาพที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์คือในเวลาปกติที่น้ำขึ้นนะครับน้ำทะเลจะท่วมจนดอนจมหายไปไม่มีร่องรอยให้เห็นแต่พอน้ำลงดอนหอยหลอดก็จะค่อยๆโผล่พ้นน้ำขึ้นมากลายเป็นพื้นที่กว้างไกลหลายร้อยไร่ ยิ่งช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนี่โอ้โหน้ำทะเลมันลดลงนานกว่าช่วงอื่นครับนักท่องเที่ยวก็เลยนิยมลงไปจับหอยกันในช่วงนี้มากเป็นพิเศษแม่แหยิ่งเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดในเทศกาลต่างๆดอนหอยหลอดมันแทบจะกลายเป็นดอนนักท่องเที่ยวไปเลยล่ะครับอันนี้ก็สร้างรายได้ให้คนในท้องที่มากมาย แล้วหอยหลอดเนี่ยนำมาปรุงเป็นเมนูโปรดได้ทั้งผัดชารสแซ่บเสียบไม้ย่างจิ้มน้ำจิ้มก็อืมอร่อยอย่าบอกใครเลยหรือว่าจะทำแห้งเก็บเอาไว้กินนานๆก็ได้แถมมีคุณค่าจากโปรตีนและไอโอดีนอีกต่างหากโอ้โหประโยชน์เพียบ ช่วงหน้าจะพาไปเรียนรู้เรื่องแรงเสียดทานและการกระจายน้ำหนักแต่เอ๊ะนั่นไอ้เกตเป็นอะไรไปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรู้ครับ
ช่างคิด ช่างสังเกต
ไหนๆเราก็มากันถึงที่สมุทรสงครามเรียนรู้ชีววิทยาเกี่ยวกับหอยหลอดและระบบนิเวศของดอนหอยหลอดไปแล้วไม่ให้เสียเที่ยวครับตั้มเอ๋ยเก็ตเลยถือโอกาสเลยไปเก็บหอยที่คลองโคนซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกแค่สิบนาทีแต่คราวนี้เราจะพากันไปเก็บหอยแครง หอยแครงเป็นหอยสองฝาอาศัยอยู่กับดินโคลนใช้การหว่านลูกหอยแครงเพื่อทำการเพาะเลี้ยงเป็นสินค้าสัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจต่อประเทศครับนิยมบริโภคกันทั้งแบบลวกแบบปิ้งแบบย่างหรือว่าเอามายำเพราะว่ารสชาติมันอร่อยดีครับมีคุณค่าโปรตีนสูงแถมยังไม่แพงอีกด้วยแต่เอ๊ะทำไมคนเก็บหอยเขาต้องลงไปคลุกไปคลานไถกระดานอยู่บนโคลนอย่างนั้นด้วยเล่า โอ้โหมันเขาล่ะเรื่องเลอะเทอะเปรอะเปื้อนนี่ว่าแห่ของชอบเด็กชายเลยนะครับเนี่ย เขาลงมาเล่นไถกระดานลื่นกันเพื่ออะไรแล้วทำไมน้องเอ๋ยไม่ลงอ๋อกลัวเลอะฮ่าแต่สองหนุ่มนี้ไม่กลัวเละกันเลย หอยแครงเป็นหอยที่ชอบฝังตัวอยู่ตามชายหาดโคลนหรือเลนละเอียดในบริเวณชายฝั่งทะเลลึกตั้งแต่ประมาณ หนึ่งถึงสิบสอง นิ้ววิธีเก็บชาวบ้านเขาก็จะใช้กระดานไม้ไถไปตามพื้นที่ที่จะเก็บหอยคนเก็บจะใช้เท้าถีบให้กระดานเคลื่อนที่โดยตัวเองนั่งอยู่บนกระดานซึ่งนอกจากจะเคลื่อนที่ไปได้เร็วแล้วยังช่วยผ่อนแรงได้อีกด้วยเพราะไม่ต้องแบกตะกร้าใส่หอยแต่จับวางไปบนกระดานด้วยเลยนี่แหละครับภูมิปัญญาชาวบ้านของแท้ เนื่องจากคู่ผิวสัมผัสระหว่างโคลนและกระดานมีแรงเสียดทานน้อยทำให้เมื่อเวลาที่เราเคลื่อนที่ไปจะลื่นขณะเดียวกันก็กระจายน้ำหนักโดยใช้กระดานมาช่วยเพราะถ้าเรายืนเท้าเปล่าบนโคลนจะทำให้ขาเราจมลงไปเนื่องจากน้ำหนักสองจุดไม่ได้กระจายออกและมีพื้นสัมผัสที่น้อยไม่ได้กว้างออกแต่ถ้าเรายืนบนกระดานทำให้เกิดการกระจายน้ำหนักและกระดานมีพื้นผิวสัมผัสที่กว้างทำให้ไม่จม เห็นไหมเมื่อมีแรงเสียดทานน้อยแล้วมันก็ลื่นพรวดพราดหกล้มหกลุกกันได้ง่ายๆอย่างนี้แหละ ดูท่าทางจะเอาแต่เล่นสนุกกันซะแล้วล่ะครับไม่ได้เก็บหอยแครงกันเลยอ้าวนั่นในเก็ตเกิดเจ็บเท้าขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังสนุกอยู่นะครับขนาดเดินไม่ไหวต้องให้ในตั้มพาขี่หลังยังไม่วายสนุก แต่พอขึ้นมาถึงบนบกแล้วนี่สิครับถึงจะรู้ เพลิดเพลินกับการเล่นโคลนเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ครับศึกษาเรื่องหอยหลอดและหอยแครงอันเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของระบบนิเวศวิทยาป่าชายเลนกันไปแล้วก็ถึงเวลาลาคุณลุงกันสักทีละครับ วันนี้ตั้มเอ๋ยและเก็ตก็พาพวกเราไปเรียนรู้ระบบนิเวศและชีววิทยาที่ป่าชายเลนผ่านเรื่องราวของหอยหลอดจากนั้นก็พากันมาเรียนรู้ฟิสิกส์เรื่องแรงเสียดทานและการกระจายน้ำหนักที่แฝงอยู่ในภูมิปัญญาชาวบ้านจากการเก็บหอยแครงเป็นที่เรียบร้อยก็คงเข้าใจเรื่องแรงเสียดทานกันแล้วฉะนั้นเวลาฝนตกถนนลื่นแรงเสียดทานของยางรถยนต์ก็ลดลงต้องบอกให้คุณพ่อคุณแม่ขับรถอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะครับจะได้ไม่ถลายลื่นพรวดพราดไปเหมือนกระดานเก็บหอยแครงไงล่ะครับ ก่อนจบวันนี้ดร.พิชัยผู้ใหญ่ใจดีจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช มีเรื่องของหอยหลอดผู้สร้างสมดุลของระบบนิเวศป่าชายเลนมาบอกพวกเรากันอีกหน่อยนึงครับ
ครับพูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์หอยหลอดเนี่ยนะครับหรือพื้นที่ดอนหอยหลอดที่เราพูดถึงกันอยู่ที่สมุทรสงครามเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดที่เราคงจะต้องคำนึงถึงก็คือในเรื่องของระบบนิเวศวิทยาของพื้นที่ที่เป็นดอนหอยหลอดเนี่ยครับเพราะว่าพื้นที่ที่เป็นดอนหอยหลอดเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากมีระบบนิเวศที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งที่เกื้อกูลกันของสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเลยที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว เพราะฉะนั้นการทำลายสิ่งมีชีวิตหรือว่าการทำลายสภาพแวดล้อมบางอย่างไปเนี่ยก็จะมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมโดยรวมทั้งหมดของพื้นที่ดอนหอยหลอดครับ อย่างเช่นถ้าเกิดพวกเราอยากจะจับหอยหลอดจำนวนมากเอาปูนขาวไปสาดใส่ในพื้นที่นอกจากจะทำให้หอยหลอดจำนวนหนึ่งตายไปแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีพิษมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เสียสภาพของพื้นที่ที่จะเป็นที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตต่อไปนะครับในการอนุรักษ์พื้นที่ดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความใส่ใจดูแลมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพวกเราคงต้องร่วมมือกันในการที่จะอนุรักษ์สภาวะแวดล้อมของดอนหอยหลอดเนี่ยให้คงอยู่ตลอดไปครับ
เกร็ดวิทย์ติดกองถ่าย วันนี้ตอนไปเล่นโคลนกันในเก็ตโดนหินบาดเป็นแผลเลือดออก ซึ่งแผลสดในพื้นที่ที่สกปรกแบบนี้ต้องรีบล้างแผลให้สะอาดแล้วใส่ยาซะนะครับจะได้ไม่เป็นบาดทะยัก ช่วงหนึ่งนาทีที่อพวช.
วันนี้ตั้มเอ๋ยเก็ตจะไปเรียนรู้เรื่องแรงเสียดทาน ซึ่งจัดเป็นนิทรรศการอยู่ที่ตึกลูกเต๋าอพวช หรือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นั่นเองครับ นิทรรศการส่วนนี้อธิบายถึงเรื่องแรงประเภทหนึ่งที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ เรียกว่าแรงเสียดทาน ที่เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุ เป็นทั้งอุปสรรคและมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิต และนี่คือชิ้นงานที่ทดลองเรื่องพื้นผิวสัมผัส พื้นผิวที่ทำจากวัสดุแตกต่างกันจะทำให้เกิดแรงเสียดทานต่างกัน ความเสียดทานเป็นแรงต้านทานการเคลื่อนที่ของวัตถุ ขณะที่วัตถุลื่นถลายลง ความเสียดทานจะทำให้มันช้าลง พื้นบางชนิดทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า ทั้งนี้เนื่องจากเกิดแรงเสียดทานน้อยกว่า ความเสียดทานเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายวัตถุยุ่งยากมากขึ้น แต่เราสามารถลดความเสียดทานลงได้ โดยทำให้วัตถุมีผิวเรียบด้วยการขัดผิวหรือหล่อด้วยน้ำมันหล่อลื่น